ชาวราศีธนู ราศีที่ สิบสอง ใบแรกได้ The Sun แปลว่ามีเกณฑ์ที่จะมีน้องได้ด้วยนะ รวมถึงงานใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่เรื่องใหม่นะครับ และรวมถึงการได้ไปทำอะไรที่ไม่คุ้นเคยเลย แต่ Energy สูงนะครับ ถือว่าดีนะ ใบที่ สอง ราชาเหรียญมา โอ้โห ชาวราศีธนูเนี่ยไม่เฉาเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกองสุดท้ายนะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินที่ดี โอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามา คุณไม่เฉาเลยเห็นปะอยากได้เงินก้อนคุณจะได้ อยากซื้อบ้านคุณจะได้ ลงทุนจะได้ ได้ผลตอบแทนที่ดีมากครับ แต่ต้องลงทุนในเดือนนี้นะ ใบที่ สาม นะครับ The Moon เป้าหมายคุณต้องชัดนะครับ คุณอาจจะเจอโปรเจกต์ใหม่สิ่งใหม่ แต่ทิศทางมันไม่ชัดเจน มันอาจจะพาคุณหลงทางได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องวางแผนให้ชัด วางให้กระจ่างเลย และทิศทางของคุณจะพาคุณรวยเร็ว ใบที่ สี่ นะครับ The Fool คุณจะได้การเดินทางไปสู่ประเทศใหม่ คุณอาจจะไม่ได้ไปประเทศเดิมๆนะ ไปลองประเทศใหม่ บรรยากาศใหม่ ความสนุกใหม่ รวมถึงงานใหม่ๆนะฮะ เพราะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเดือนโอกาสใหม่สำหรับชาวราศีธนู เออ ชาวราศีธนูเลยนะ ใบที่ ห้า นะครับ Stairway to Light อย่างที่บอกครับ ไอ้สิ่งที่คุณตั้งใจถ้าโฟกัสเป้าหมายชัดเจนไม่เกินภายใน สองถึงสาม เดือนสำเร็จเห็นผลเลย สาม เดือนเห็นแน่นอน แต่อย่าหยุดนะ ใบสุดท้าย Hermit ส่งผลในทิศทางของการที่คุณจะต้องสงบอยู่กับตัวเองตกผลึกให้ได้อยู่กับความเข้าใจของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดคุณหยุดกับตัวเองได้ ทุกอย่างคุณจะจัดการได้หมดเลย แต่เป็นช่วงของการเรียนรู้สิ่งใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่ เปิดใจและทุกอย่างจะดีแน่นอน